โอ้ กินเลยแย่งกินเบิดมาถุงเดียวเอาข้าวปุ้นไม่กิน แซ่บบ่น้ำยาปลาน้อยเดียวนี่เด็กๆอยู่นี่ เอา3ตัว4ตัวใหญ่3ตัวเล็ก ตัวปทกันนอนเหี่ยวแตกโอ้เห็นคนมากเหี่ยว ตัวผู้ไหนมา จึ๊บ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  เร็ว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  นี่ แม่เป้งที่ได้มาทุกคนครับมาล้างน้ำ มดแดงมดดำออกนี่ แม่เป้งแม่เป้ง ไปครับทุกคนครับ สวัสดีตอนเช้าทุกคนครับ นี่นิยมชมทุ่ง เดี๋ยววันนี้จะไปสวน ไปดู หมูพี่สาวที่เลี้ยงไว้ว่าเป็นยังไง แล้วก็ไป เอาเป็ดครับทุกคนครับ เอาเป็ดเพื่อจะได้เอาลงไปกินอยู่ปทุม มื้ออื่นจะเดินทางกลับแล้ว นี่ เราก็จะไปกับรถนี่นะครับนี่ ซาโลเล่นี่ครับนี่ เดินทาง เอาอาหารไปหมูพร้อม นี่ ไปครับ อะไร ไม่เอาหรอก ไปใส่
เก็บทาน
ไปครับทุกคนครับ เดินทาง ไปเบิ่งหมูว่าที่เหลือจักตัว หรือ เขาเอามากินหมดแล้วไปเบิ่งหมูครับแวะเบิ่งลำไยครับนี่ โอ้ลำไยเต็มต้นแล้วครับทุกคนครับนี่ นู่น ลำไยแบบบ้านๆเนื้อก็จะบ่หลายไปไหนครับทุกคนครับนี่ นี่ครับนี่ กินมันมีเนื้อบ่ หวาน แต่เนื้อจะนิดเดียวทุกคนครับจะหวาน วิธีแบบบ้านๆเนี่ย ไก่มาแล้ว ครับ ไก่บ้านๆ
มา
ต้นนี้ยังนี่
ต้นบักจัน
ต้นจัน มันมีหน่วยบ่นี่
นี่มันหล่นแล้ว
บดยามันจี
น้ำมันหรอ นี่หล่นกลางดินแล้ว
ต้นจัน ไก่บ้างตัวครับ เขาซื้อขายโลจังหวัดใกล้วัน
โลละ90
โลละ90 บาท หาเบิ่งไก่ไปกินกรุงเทพครับทุกคนครับ เบิ่งไก่แล้วก็จะไปเบิ่งเป็ดอยู่สวน มันแบะเบิ่งลำไยก่อนนี่ครับนี่โอ้ลำไยเต็มต้น หวาน หวานใส่ได้คือกันแต่เนื้อจะบ่หลาย อึ๊บอึ๊บนี่ หวาน เป็นเนื้อหน่อยหวาน โอ้ ขยันแท้ทีมงาน ขาตั้ง นี่แล้วก็ครับ นี่แล้วก็เดินทางมาถึง คอกหมูคอกงัว คอกงัวนิยมชมทุ่งนี่ มรูงัวตัวใดของนิยมมรูครับพี่สาวเลี้ยง หลังจากพอลงไปอยู่จันทร์แล้วนี่ นอนสบาย จะต่ำกันเด้อ กินแล้วก็พักผ่อน นี่ นอนโอ้นอนทานั่นนะ ตอนนี้ก็ตรงคอกของงัวขอโทษครับ ตรงนี้อุ้ย โอ้วัยรุ่นจ้องหน้าเลย เหลือยักโตเหลือยักโต ทีมงาน นู่นผู้จอยแท้ลูกพี่อุ้ยนี่ตัวนี้น้อยนี่อ้วนไม่ นี่อยู่นี่ เขาไปได้บ่นี่ เขาไปได้บ่ เขาไปหาแป๊บเดียว นี่นอนอยู่กับมีหนึ่งตัวสองตัว นี่เด็กๆอยู่นี่ อ๋อสามตัวสี่ตัวใหญ่สามตัวเล็ก ตัวปทอกันนอนนี่เหี่ยวแตกโอ้เห็นคนมากเหี่ยว ตัวผู้ตัวเมียนี่ตัวผู้ นี่ตัวผู้ ตัวน้อยๆนี่ล่ะ เป็นยังไง โอ้กินหลายก็มูดีน้อยกับท้องไง เป็นยังไงมา จึ๊บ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  เร็ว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  นี่ ดูแล้ว มีแต่คนจ้องหน้า จ้องหน้าเรา มีคนจ้องหน้า เดี๋ยวคนมองว่ะ ยังไงเนี่ย ทุกคนครับ มาเที่ยวบรรยากาศกับหมูนี่ แลมาซ้นกันเด้อลูกพี่เด้อนี่ มา ไปไหน หมูไม่กิน งัวก็กินอุ๊บออก ข้างนอกครับนี่ งัวนอนสบาย หลังจากแวะเบิงลำไยครับ แง่ไข่แม่เป่งเสร็จเรียบร้อยเมื่อกี้ครับทุกคนครับ แม่เป่งเต็มถุงเป็นได้ สบายดีบ่เขาพรรษาบ่นี่ ฮะเขาบ่ นี่ นอนสบายกินแล้วก็พักผ่อนโอ้ นี่ตรงข้างมีเปนอนสบาย นี่ทุกคนครับ ลืมเอาอาหารไปให้ หมู นี่ แม่เป้งเฮาแง่มาเรียบร้อยนี่เต็มถุงเลยนี่ แม่เป้งแม่เป้งแม่เป้ง เดี๋ยวอาหารไปหมูนะครับ โอ้ ขนงัวไปใส่นอน นี่ อาหารหมูหน่อยเดียว นอนเสยไปบ่สนใจประชาชนกินเลยแย่งกินเบิดมาถุงเดียวเอาข้าวปุ้นไม่กิน แซ่บบ่น้ำยาปลาน้อยเดียว หมดเลยตัวใหญ่กินหมดเลย บ่ได้กินน้ำเขาดอกมันมีน้อยเดียวเดี๋ยวมาให้ไหม น้ำยาข้าวปุ้น เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาเอาน้ำยากะทิมาให้กิน โอเค นะ ไปแล้วทุกคนครับกลับแล้วประมาณนี้แหละคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไร มาเบิ่งสวน ก่อนจะเดินทางกลับ ปทุมธานี ซึมซับบรรยากาศแบบ บ้านๆกันครับนี่ นานๆมาที มาเข้าพรรษา ที่อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคาม ไปแล้วครับสวัสดีครับ